بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่า ฟัฎลุสซิตรวัตตัยซีรอะลัลมุสลิมีนวะกฎาอิฮาวาอิจิฮิมนะครับนั่นก็คือความประเสริฐ ของการปกปิดความลับและการช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมและช่วยใน หน้าที่ต่างๆหรือภาระต่างๆที่พี่น้องมุสลิมนั้นมีและเราก็คอยช่วยเหลือเขานะครับซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มีหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมให้เรากระทำนะครับดังหะดีษที่รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันนัฟฟะซะอันมุสลิมินกุรบะตันมินกุรบิดดุนยานัฟฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุรบิยอมิลกิยามะฮ์วะมันยัสซรอะลามุอซิรินยัสซรัลลอฮุอะลัยฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์วะมันซะตรมุสลิมันซะตรฮุลลอฮุฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์วัลลอฮุฟีเอานิลอับดิมากานัลอับดุฟีเอานิอะคีฮินะครับนี่เป็น4การงานนะครับผมอาจจะอธิบายแล้วก็พร้อมกับการแปลไปเลยนะครับ ซึ่งในหะดีษบทนี้นะครับเชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายว่าเป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกพวกเราถึง4การงานที่มีความประเสริฐด้วยกันซึ่งการงานแรกนั้นก็คือท่านรอซูลบอกว่าผู้ใดก็ตามที่เขาให้ความช่วยเหลือ คำว่านัฟฟะซาเนี่ยมาจากคำว่าอัตตันฟีสที่หมายถึงอัตเตาซียที่แปลว่ามันวัสซะอะลามุสลิมินดออิกอตันมินดออิกอติดดุนยาแปลว่าผู้ใดก็ตามที่เขาให้ความสะดวกทำให้เรื่องที่มันยากที่มันคับแคบเนี่ยเราเห็นพี่น้องมุสลิมอยู่ในภาวะที่มีความทุกข์ใช่ไหมครับแล้วเราทำให้เขาเนี่ยกว้างขึ้นสบายขึ้นผ่อนคลายขึ้นใช่ไหมครับสบายใจขึ้นเช่นบอกว่าการกระทำเช่นนี้เนี่ยนี่คือความดีงามและนับว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมฉะนั้นคนที่ช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมให้พ้นจากความทุกข์ที่เขาเผชิญหนึ่งความทุกข์ในดุนยาเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนคนคนนั้นด้วยการให้เขาเนี่ยมีความ ผ่อนคลายมีความสบายใจรอดพ้นจากความทุกข์หนึ่งความทุกข์ในวันกิยามะห์นะครับซึ่งความทุกข์ที่มนุษย์จะต้องพบเจอในวันกิยามะห์นั้นมันแตกต่างจากความทุกข์บนดุนยาแปลว่ามันเลวร้ายกว่ามันรุนแรงกว่ามันหนักหนายิ่งกว่าในดุนยาฉะนั้นฟะมันอารอดะอัยยุนัฟฟิซัลลอฮุอันฮุตินกัลกุรบเชคบอกว่าฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่เขาปรารถนาที่จะให้อัลลอฮ์ตะอาลาช่วยเหลือให้เขารอดพ้นจากความทุกข์ในวันกิยามะห์ฟัลยุนัฟฟิสอันอิควานิฮิฟิดดุนยาจงช่วยเหลือพี่น้องของเขาให้พ้นจากความทุกข์ในดุนยาฟะอิซารอามะกรูบันมินัลมุสลิมีนฉะนั้นหากว่าเราเห็นพี่น้องมุสลิมคนใดที่เขามีความทุกข์ในดุนยาเนี่ยฟะอินนะฮูยุนัฟฟิสุอันฮุกุรบะตะฮูวะยุวัสซิอุอะลัยฮิวะยุคริจุฮูมินฮาซิฮิลกุรบะให้เราไปช่วยเหลือพี่น้องคนนั้นนะให้เขาพ้นจากความทุกข์ให้เขาสบายใจให้เขารอดพ้นจากปัญหานั้นและ ลียะซีดะ ซาลิกะอินดัลลอฮิยะมัลกิยามะห์เพื่อว่าเราจะพบการช่วยเหลือนั้นจากอัลลอฮฺตะอาลาในวันกิยามะห์นั่นเองนะครับนี่คือการงานแรก การงานที่สองท่านรอซูลบอกว่ามันยัสซะรอะลามุอซิรินยัสซะรัลลอฮุอะลัยฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ผู้ใดก็ตามที่ให้ความสะดวกยัสซะรอแปลว่าให้ความสะดวกมุอซิรินหมายถึงอัลมาดีนหมายถึงคนที่เป็นหนี้นะครับคนที่เป็นหนี้ในที่นี้หมายถึงคนที่เป็นหนี้ที่ไม่สามารถที่จะชดใช้หนี้ที่เขามีได้เมื่อถึงเวลาที่เจ้าหนี้เรียกเก็บหนี้ของเขาแล้วเนี่ยปรากฏว่าฟาอิดาจาอะมุสลิมุนวะซาอะดะฮุอะลาตัสดีนิดัยนิฮิ เชคบอกว่าปรากฏว่าถึงเวลาที่ลูกหนี้จะต้องจ่ายหนี้แล้วปรากฏว่ามีมุสลิมคนหนึ่งมาแล้วก็เห็นว่าโอ้คนนี้เขามีหนี้เขาใช้ไม่ไหวใช่ไหมก็เลยช่วยในการที่จะใช้หนี้พี่น้องมุสลิมคนนั้นฟะอินนัลลอฮะญัลละวะอะลายุยัสซิรุละฮูมายัสตะซิรุอะลัยฮิมินอุมูริดุนยาฮุวะอาคิเราะตะฮูอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนบ่าวคนนี้โดยการที่จะทำให้คนคนนี้ได้รับความง่ายดายความสะดวกในการงานที่เป็นเรื่องยากสำหรับเขาไม่ว่าจะเป็นการงานที่เกิดขึ้นในดุนยาหรืออาคิเราะห์ก็ตามซาวาอันกานะฮาดัลมะดีนุมะดีนันละฮูเอาลิฆอยริฮิไม่ว่าลูกหนี้คนนี้ จะเป็นลูกหนี้ของเราหรือเป็นลูกหนี้ของพี่น้องคนอื่นอินกานะมะดีนันละฮูฟัลยะฎะอันฮุเอาอะลัลอะกัลลิยัศบิรุอะลัยฮิฮัตตายัสตะตีอัลวะฟาหากว่าผู้ชายคนนี้ที่เขามีหนี้เนี่ยเขาเป็นลูกหนี้ของเราใช่ไหมครับเชคบอกว่าการช่วยเหลือลูกหนี้คนนี้สามารถกระทำได้โดยการยกหนี้ให้แก่เขาหนึ่งสองอดทนรอกว่าเขาจะใช้หนี้เมื่อไรเขาสะดวกเขาค่อยมาใช้แต่เจ้าหนี้ทำยังไงพี่น้องอดทนรอและการอดทนรอเนี่ยก็เป็นการ ช่วยเหลือพี่น้องดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้บอกว่า วะอินกานะซุอุสเราะตินฟะนาซิเราะตุนอิลามัยซะเราะห์อัลลอฮฺบอกว่าหากว่าเขามีความยากลำบากแปลว่าลูกหนี้เนี่ยไม่สะดวกในการที่จะใช้หนี้ใช่ไหมครับอัลลอฮฺก็บอกว่าผ่อนปลนให้เวลาแก่เขาให้เวลาแก่เขาจนกว่าว่าเขาจะสามารถใช้หนี้นั้นได้ ว่าอันตะซัดดะกูค็อยรุลละกุมแต่อัลลอฮฺบอกว่าแต่หากว่า และการที่พวกเจ้า บริจาคทานหมายความว่าอะไรหมายความว่าหนี้ที่เขาติดเราเนี่ยเราไม่เอาละ เราให้เขาเลยยกให้เขาและการยกหนี้ให้กับลูกหนี้นั่นได้ผลบุญเหมือนกับอะไรเหมือนกับการทำซอดาเกาะห์อัลลอฮ์บอกว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับพวกเจ้าและเชคอธิบายต่อบอกว่าฟะอิดาอันฎรฮูอิลามัยซะรอตินหากว่าเราประวิงเวลาให้กับลูกหนี้ของเราแล้วแต่เขาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปก่อนเดี๋ยวค่อยจ่ายเดี๋ยวค่อยจ่ายจนกระทั่งว่าเขามีความสามารถที่จะใช้จ่ายได้เชคบอกว่าฟะฮาดามินัตตัยซีริอะลัยฮิการกระทำจากเจ้าหนี้นี่นะเนี่ยเป็นการช่วยเหลือให้พี่น้องของเราได้รับความง่ายได้วะอิซาตะรักกาวะดะอะอันฮุดดัยเอาชัยอันมินฮุฟะฮาดาอะฎอมแต่ถ้าหากว่าเหนือไปกว่านั้นก็คือการที่เรานั้นเราเป็นเจ้าหนี้ใช่ไหมเรายกหนี้ให้เขาเลยยกหนี้ทั้งหมดเลยหรือยกหนี้เพียงบางส่วนเช่นเขาติดเรา10,000เราบอกอ่ะงั้นจ่ายเฉพาะ 5,000 ก็พออีก 5,000 ฉันยกให้เชคบอกว่าฟะฮาดะอาฎอมการกระทำเช่นนี้เป็นการกระทำเป็นความดีงามที่ยิ่งใหญ่มากๆวะฮาดะซอดะกอและนี่ก็เป็นซอดะกอใช่ไหมครับในสิ่งที่เรายกให้แก่ลูกหนี้ของเราดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์ข้างต้นวะอิซากานัดดัยนุลิฆอยริฮิแต่ถ้าหากว่าหนี้นั้นเป็นหนี้สำหรับคนอื่นเช่นพี่น้องมุสลิมคนนี้เขามีหนี้แต่เขาไม่ได้เป็นหนี้กับเราเขาเป็นหนี้กับมุสลิมคนอื่นฟะอินนะฮูยุซาอิดุฮูอะลาตัสดีดิฮิเอายะตะฮัมมะลุอันฮุเราสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องคนนี้ได้ด้วยกับการที่จะช่วยเหลือในการจ่ายหนี้เช่นเขามีหนี้อยู่ 10,000 ใช่ไหมเราบอกว่าอะไร ไปเดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง เดี๋ยวฉันจ่ายเอง10,000เนี่ยคุณไม่ต้องจ่ายแล้วนี่เป็นอะไรนี่เป็นการช่วยเหลือหรือเขามีหนี้จำนวนมากอาจจะมี100,000ใช่ไหมครับเราบอกว่าอะไรเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเองใช่ไหมฉันรับผิดชอบเองเดี๋ยวฉันจะผ่อนจ่ายให้เองคุณไม่ต้องจ่ายแล้วนะ100,000เนี่ยเดี๋ยวฉันจะจ่ายให้เดี๋ยวฉันจะผ่อนจ่ายกับเจ้าหนี้ของคุณเองฟะฮาดะมินัตตัยซีริอะลัลมุอซิรฉะนั้นเนี่ยเป็นการให้ความสะดวกแก่คนที่มีหนี้ที่เขาไม่สามารถชดใช้ได้บิอัยยุคริดะฮูมายุซัดดิดุบิฮิไดนะฮูหรือจะด้วยกับวิธีการที่เขามีหนี้ใช่ไหมเอาเงินฉันไปนะเอายืมไปนะเดี๋ยวเมื่อไรที่มีแล้วเอามาใช้เพราะวันนี้เจ้าหนี้เขาเนี่ยบอกจำเป็นจะต้องจ่ายเลย 10,000 เนี่ยปรากฏว่าพี่น้องของเราไม่มีเงินจ่ายเอาเงินไปก่อน10,000เดี๋ยวมีเมื่อไหร่เขาเอามาใช้ฉันซุมมายะรุดตุอะลัยฮิลกอรถึงเวลาก็เอามาใช้แก่คนให้เอามาใช้เราคนที่ให้ยืมเอาอิซาตะรักกาฟัลยะตะฮัมมันอันฮุดดัย มัจญานันวะยุซัดดิดอันฮุหรือที่สูงไปกว่านั้นก็คือบอกว่าเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเองทำยังไงล่ะเดี๋ยวฉันจ่ายให้ทั้งหมดเลยหรือฉันจะผ่อนจ่ายให้กับคนที่เป็นเจ้าหนี้ของคุณโดยที่คุณไม่ต้องเอาเงินมาใช้ฉันเลยแปลว่าจ่ายให้ฟรีๆเลยฉะนั้นนี่เป็นสองการงานที่มีความประเสริฐมากๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้เรากระทำหนึ่งนั่นก็คือการช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมที่ตกทุกข์ได้ยากที่มีความทุกข์เราช่วยเหลือเขาพูดกับเขาช่วยเหลือในเรื่องของทรัพย์กับเขาให้แก่เขาในการที่เขาจะได้พ้นทุกข์ในดุนยาสองเราให้ความสะดวกแก่ลูกหนี้ของเราในดุนยาและสองการงานนี้อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนผู้ที่ปฏิบัติเหมือนกับสิ่งที่เขาเคยกับปฏิบัติกับพี่น้องของเขาในดุนยานะครับยังเหลืออีกสองการงานนะครับเดี๋ยวเอาไว้เก็บไว้ในบทเรียนถัดไปนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม